สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้า กะ อดนี่บ่ได้ ว่าสิบ่เฮ็ดกอยเนาะปีนี้น่ะ แต่อดบ่ได้ลูกค้าโทรมาซุมื้อซุมื้อบางคนเห็นหน้าก็ถามถาม จำเป็นก็เลยจะต้องมาขุดกอย ให้เขาเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เขาในจักรอบก็เพราะเพราะว่าแต่ขาเขาเองก็ยังบ่ทันหายปวด มื้อนี้ก็มาอยู่ในป่าแล้วเห็นแล้วแหละอยู่ข้างเขตนี่นี่คือละเสารั้วเขตเขตแต่ก็หากินได้เนาะจ้ะ มีแต่เท้ากอยทั้งนั้นแหละจ้ะน้ำมูนี่นี่สิขุดอยู่สองสามเท้าก็พอแล้วเพราะว่าอีน้องตังมันมานำ แล้วมันนี่มันห่วงลูก นี่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อ นี่ เท้ากอย แต่ต้องนี่มันหยุบแล้วล่ะจ้ะ นี่โอ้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 ยนี่ก็ขุดแล้วเดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะจ้ะ เด้อโอ้ย ตั้งได้บ่นอกกล้องนี่เนาะ มันบ่มีผู้ใดนี่เนาะจ้ะ พุดแน่ละนี่อ่ะ นี่ เอากอยจ้ะ แตกไปแล้ว โอ้แตก ยุงก็หลายละโอ้ หัวมันตัวนี้ ยุงก็หลาย ใส่ได้บ่ ดินก็แข็งแล้ว บ่มีคนถือกล้องเด้อจ้ะ ยากโอ้ยถอยตังก่อนถอยก่อนโอ้ย ตังก็อยากมานำ มันก็ห่วงลูกบัดนี้ หัวใหญ่ สิเห็นบ่เนาะพี่น้องเลย โอ้ย ไม้ไผ่ก็ล่มมาทับคน หัวมันใหญ่งัดบ่ไหวก็ต้องแบ่งครึ่งเขาจ้ะ ถอยกล้องแล้วจะสิตั้งบ่ได้ กล้องสิล่ม บ่มีหม่องตั้งให้เลย แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นบ่เนาะพี่น้อง ขุดเอาหัวใหญ่ขึ้นบ่ไหวก็ต้องแบ่งครึ่งเนาะจ้ะ ต้องแบ่งออกเป็นหัวหัวพอแล้วเราไปปอกไปฝานมันก็ต้อง ย่านเสียมหัก ห้อยเชื่อม โอ้ปวดขาเด้ นั่งเหยียดขาออก ข้างขวาปวดจ้ะ นี่ เงานี่ก็ได้หลายหัวเด้อพี่น้อง นี่เงานี่เงาเดียวกอเดียวเท้าเดียว จ้ะขุดเท้าอื่นอีกจ้า จะหันหลังมานะจ้ะ ติดกันนี่แหละนี่เท้าเพิ่นสองเท้า นี่มาขุด กับบริเวณหัวเพิ่นอยู่ข้างนั้นเลยเด้อจ้ะ เป็นวงนี่ นะขุดกันว่า แต่กอยน่ะมันเมื่อยนะจ๊ะมันเห็ดหลายขั้นตอนพี่น้อง กว่าจะได้กินบ่แม่นง่ายๆ ขุดไปแล้วก็ต้องไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเปล่าอีกโอ้ไปทับไปยังอีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้กิน ดินก็แข็งแบบ อันนี้ก็สองเถาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนปอกตอนขึกเนาะจ้า พาพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่ามัน มันบ่ได้ปอกในป่าบ่ได้เด้อจ้ะ น้องตังเพิ่นไปน้ำ เพิ่นไปแล้วเพิ่นห่วงลูกเพิ่น มาละไก่ย่าง เดี๋ยวไปเอาไก่ย่างให้เด็กน้อยกันเด้อจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ปอกกอยบ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะ ให้มันพ่นรากมันไปเลย พ่นอีดำๆดำๆ ต้องได้เอามาปอกบ้านเลยน้องตังไปน้ำน้องตังขึ้นฮอดลูก ล้างน้ำ ปอกทั้งดินนั่นแหละจ้าบ่ต้องย่านว่ามันบ่สะอาดเพราะว่าเดี๋ยวเขาเฮ็ดอีกหลายน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอีกหลายน้ำเด้อจ้ะทับอีกหลายน้ำนี่ก็ล้างใส่กระมังน้ำล้างนี่จ้ะ ล้างใส่กระบะปูน ได้บ่น้องเสีย ปอกไปเลยเด้อจ้ะบ่ต้องเสียดายว่ามันเข่าหัวก้อยเลิกหรือยังไงบ่ต้องเด้อจ้ะเพราะว่ามันถ้าบ่พ่นรากเพิ่นนี่ก็ เมาเด้อจ้ะ วิธีการเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มันดีๆบ่สั่นเมาเด้อจ้ะหลายมื้อเด้อจ้ะกว่าสิได้กิน เป็นล้างน้ำนี่ จากกระมังล้างปอกไปล้างไปเดี๋ยวก็มาล้างรูปหัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนขึกเนาะจ้าขึกกับใส่เกลือเนาะจ้า ปอกเสร็จล้างเสร็จแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิพามาขึกเด้อจ้าบัดนี้ กำลังเปิดน้ำใส่กระมังแช่ เดี๋ยวเอาเกลือก่อน โอ้ยบ่ได้เห็นกระชัดนะพี่น้องบ่เห็นเลยชัดเพราะมันบ่มีไผจับกล้อง เกลือลงไป ใส่ลงไปสักหน่อยก่อน เกลือบ่ต้องห่วงเกลือได้จ้ะพี่น้องใส่ไปเลยนี่ถุงหนึ่ง คึกจัง บ่ได้เห็นชัดเนาะจ้ะ กว่าจะได้กินอีกหลายมื้อจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้กินง่ายๆแล้วจ้ะอีกเป็นอาทิตย์พุ่นละจ้ะ แช่เกลือไว้บัดนี้มื้ออื่นเช้าเราก็มาทับเอาน้ำเกลือออกจ้ะ เอาน้ำเกลือออกอีกสัก แล้วก็ทับเช้าทับแลงจ้ะพี่น้องสักพักเป็น เป็นอาทิตย์เนาะจ้ะกว่าจะได้กิน แล้วสิไปอัปเดตทีหนึ่งตอนกินพุ่นเด้อจ้า อย่าลืมนะจ้ะพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากคลิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ไนท์channel หน่อยเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไว้เพียงซ้ำนี้นะจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วนี่ก็คือวิธีเฮาก็จะใส่น้ำให้มัน ถ่วงกับก้อยก็ใส่เกลือเนาะจ้า นี่นะจ้ะ วิธีเฮ็ดก้อยแต่อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าข่อยผู้เดียวมันยากไหมจ้ะสิไปเฮ็ดให้กินคือตอนหนึ่งตอนหนึ่งพุ่นละสิกินให้สุสุภาษีเฮ็ดสู่กินเว้าก็เว้าผิดเว้าถูกฝากคลิปฝากช่องนำเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า